นี่
น้ำแบงลอย
เลขน้ำแบงร้อยเพิ่น
ไหน
เอาคุณแม่จุดเอาคุณแม่จุดใหม่
จ้ะ
เอาจุดเป็นทีละสามตัวก่อนนะ
นะ
เอาห้าเลขแบงค์เลย เออ5 4 5
สี่
ห้า
ห้า
แล้วก็5 8 3 2
เออ58
3 2
832
นี่นะครับก็เอาละครับเป็นว่าทิ้งท้ายแล้วก็ขอบคุณแม่เอียดด้วย
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะผู้ชมที่รับชมรับฟังก็
จ้า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันดูครับ ในงวดนี้ก็เลขเยอะเนาะ
เยอะเนาะ
ตัวเลขนะครับตัวเลข
เยอะมาก
ลาบไม่ยากหรอกข้างๆมีอยู่ตรงนี้
4 2
ฮะ
ไม่ได้แค่นี้ก็ยายเอียดก็อันนี้แล้วแหละ
เคยเห็นตัวเลขในไหไหมฮะ
ยังไม่เคยดูเลย ไม่เคยดูในเลขในไหเลย
นะครับ
มันไม่มีโอกาสที่จะได้ดูเนาะมาถึงจุดนั้นก็เขาก็ดี
เออเดินมาคนเดียวแล้วไม่รู้เรื่อง
จากรถบอกว่าบอกนะคะว่าระวังนะเพราะว่ามันมีลีนะยาย
มันไม่เอียดไม่เอียดอยากจะสัมผัสไหสักครั้งไหมไหเล็ก
ไหนคะไหน
ๆไหเล็กๆนะ
อ๋อ
สัมผัสให้หน่อย
สัมมือใช่ไหมคะ
แต่ผมเอาแบบว่ามองแบบไม่เอียดนะครับ มองแบบไม่เอียด
รับเลยใช่ไหม
ครับ มองแบบไม่เอียดนะครับเออมองแบบไม่เอียด
31จะไปละตรงไหมเขาไม่อยากให้จับเลยนะ
จ้า
ก็มันขาดอีกตัวหนึ่งคู่ล่างครับ
ค่ะ
จดไว้ด้วยครับ จดไว้ด้วยนิดนึงเนาะ
เลขก็คนหนึ่ง
ก็เห็นนะฮะก็ในส่วนนี้ก็จะเห็นอยู่เนี่ยพี่ก็ขึ้นชัดนะ
เขาไม่อยากสัมผัสเลยนะ
จ้า
ใจจะขาดแล้วเราต่อสู้จนไอ้ตัดตั้งไรอะไ
กลัวจะลงเต็มล่างจน บอกว่าถ้าผมต้องผัด
เลยยาไอ้ตัดตั้งเลยเออ
อ๋อ
ก็ให้อยากสอนโอ้หลังเลยค่ะตรงมาก
ส่วนเนี้ยชัดนะ
ก็มี
ส่วนไหเล็กไหโบราณ
จิตสัมผัสพอสัมผัสเสร็จก็
จ้ะ
รู้สึกว่า
มันรุนแรงอ่ะ
รุนแรง
เหมือนว่าเขาไม่อยากให้จับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โหนี่ไงโอ้โหพี่
ไม่อยาก เขาเข้าเขาแบบว่าเขา
มองเห็นชัดเลย
แสดงออก
เออนั่นทายเบื้องแน่เนี่ยก็สั่นถึกหลายงวดอะไรนั่น
เนี่ยอยู่ใน
มาไม่เคยมาได้ไม่เคยจับไม่เคยสัมผัสได้
เพิ่งสัมผัสครั้งแรก
ตั้งเพิ่งสัมผัส
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ตั้งแต่มา
จ้ะ
อ๋อ
คือมาถึงก็ยังไม่มีจุดที่สัมผัสเพราะว่าแกเขาคือแกมาสวมเลยอ่ะนะแกคือ
แกเข้ามา
ปู่นะคะเขาอยู่ในนี้แล้วไงเขาอยู่ในนี้แล้วเออทุกอย่างก็คือหัวใจปู่นักล่าเขาอยู่ในจุดนี้แล้วไง
อ๋อ อื
เออเราก็ไม่ต้องการสิ่งอะไรค่ะ
ม
อะไรคะ
อะไรครับ
บอกคะ ของหนูเลขอะไร
หนูชื่ออะไรครับ
หนูชื่ออะไรครับ
น้องชื่อน้อง
ชื่ออะไร น้องอะไร
น้องต้นข้าว
น้องต้นข้าว
แล้วเลขหนูอะไร
น้องต้นข้าวชอบตัวเลขอะไรครับงวดนี้ครับ
บอกนักข่าวสิ เร็ว
257
257
อะไรลูก
ข้าวนะครับ วันนี้น้อง
อีกรอบสิลูกอีกรอบสิ
มากับคุณยายนะครับ
257
มากับคุณแม่เอียดนะครับ เป็นหลาน
น้องต้นข้าว
นะครับ ชอบนะครับ
257นะครับ
น้องต้นข้าวเมื่อกี้ว่าตัวเลขอะไรนะลูก
แล้วบอกดังๆนะลูกแล้วคนเก่งนะ
257
257
257เก่ง
257
อยู่ปอไหนแล้วครับ
ป.1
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 ป.1แล้วลูกเอาดังๆสิดังๆสิไม่ได้ยินลูกเลขอะไรลูก
เอามันหมานเลยน้องต้นข้าว
ฮะ
257
257
นี่อยู่ป.1โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนกระจอก
โรงเรียนกระจอกอ๋อนี่ฮะ257สำหรับ
ลูกอันเลขของยาย
ตามใจหนูเลย
ตามใจเลยเอา
นะ
เอาเลยเอา
เขียนใหม่ของหนูว่าของหนูเท่าไหร่
ลุย เอาตามใจหนูเลยลูก
มีทั้ง8ด้วยโอเคครับขอบคุณครับ
น้องต้นข้าว
เขียนก่อนแล้วก็จะวงกลมเอาไง
อ๋อเขาจะวงให้นะครับเขาเขียนเสร็จนะครับ
เขาจะบอก
ก็เขียนแล้วก็จะวง
เขาจะบอกเอง
เดี๋ยวเขาจะบอกเองน้องต้นข้าวครับคุณผู้ชมครับ
จะวงให้ตรงไหนเนาะนี่เนาะสองเออ
5
โอ้โห
น้องต้นข้าวครับ
วงเลยโอ้นี่เลย
เอาเน้นๆเลยน้องต้นข้าวนะครับ
อะไรนะลูกอะไรนะ
เขียนเลข
อะไรเลขสองเขียนเพิ่มอีกลูกสิ
เขียนในวงกลม
ไม่ตอนแรกเขาใช้ปากกาไง
นี่ครับแบ่งบุญครับ น้องต้นข้าว
หนึ่งเขียนหนึ่งใหม่
หนึ่งใหม่
หนึ่งไว้หนึ่งสองสาม
จะเขียนหนึ่ง
มีการวงให้ด้วยว่าเป็นปรากฏการณ์แรกนะครับที่
เป็นเทคนิคของเขานะครับนี่สูตรใหม่
หลอกก่อนหลอกเจ้ามือก่อน
สูตรใหม่ ถึงบอกว่าเป็นสูตรเป็นเทคนิค
ลูกเก่งมากครับ
เป็นเทคนิคของเขานะครับ
ในส่วนของ
ลุกขึ้นลุก
ในวงกลมเลย
มืออย่าสั่นครับ
มืออย่าสั่นนะ
มืออย่าสั่นนะมืออย่าสั่น
นี่ฮะได้ประเด็นเขียน1 ถึง 10ก่อนนะต้องมีครบทุกลูกไง แล้วมันจะออกตัวไหนก็วงให้ไง เขียนครบเลยทั้ง10ลูกเลย ทั้ง10ลูกเลยโอเคก็ขอลำลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสำหรับนะปูนะขอบคุณนะครับ
อยู่ดีมีแฮงมีโชคมีลาภ
หนูขอพลังหน่อยสิ
นะครับ
ตัวไหน
เนาะเขียนใหม่หน่อย
หนูอยากมาดู
อ๋อพอแล้วพอแล้วไปบ้านที่บ้าน
เขียน
บ้านแล้ว
เดี๋ยวเขียน
ตัวเลขให้หน่อยเลยลูกเอาดังๆสิดังๆสิให้ไม่ได้ยิน
ครับ
ไม่ได้ยินลูกเลขอะไรลูก
เอามันหมานเลยน้องต้นข้าว
ฮะ
257
257
นี่อยู่ชื่ออะไรครับ
หนูชื่ออะไรครับ
น้องชื่อน้อง
ชื่ออะไร น้องอะไร
น้องต้นข้าว
น้องต้นข้าว
แล้วเลขหนูอ่ะ
น้องต้นข้าวชอบตัวเลขอะไรครับงวดนี้ครับ
บอกนักข่าวสิ เร็ว
257
257
อะไรลูก
257
257เหรอ
น้องต้นข้าวนะครับ วันนี้น้องต้นข้าวเดินทางมากับคุณยายนะครับ
257
มากับคุณแม่เอียดนะครับ เป็นหลาน
น้องต้นข้าวนะครับ ได้257นะครับ
ไหนไปเอาเราก็ไม่ต้องการสิ่งอะไร คะ
อะไรคะ
นั่งลูกนั่ง
ส่งของให้หนูดูไหม
ฮะ
อะไรนะ
นั่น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 ทำไม
เลขตัวใดกว่าบนหนึ่ง
31 31
ก็เห็น
31
31
ในส่วนนี้ก็จะเห็น
31
31
เนี่ยพี่จะขึ้นชัดนะ
สองโต
31
เนี่ยตรงนี้จะขึ้นชัดนะ
สามตัวเดียว
31 31บ่ยัง
ยายตอนให้ซะขอร้องให้ยายจับไม่ได้เขาไม่อยากสัมผัสเลยนะ ใจจะขาดแล้วเราต่อสู้จน
บ่
ตั้งแต่แรกได้
กลัวจะลงเต็มร่างจน บอกว่าถ้าผมสัมผัสผมก็ว่าอยู่ เนาะก็ขอบคุณแม่เอียดเหมือนกัน
อันนี้ชักเลยยายชักเลย ก็ให้ยาสอนโอ้อลังเลยฮะโตมั้ย
ส่วนเนี้ยชัดนะ
ก็มีจิตสัมผัส พอสัมผัสเสร็จก็
จ้ะ
รู้สึกว่า
มันรุนแรงอ่ะ เหมือนว่าเขาไม่อยากให้จับเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่ไงโอ้โหพี่
เขาเข้าเขาแบบว่าเขา
มองเห็นชัด
แสดงออก
เออเดี๋ยวถ่ายเบิ่งแน่
ไม่เป็นไร เก็บไว้ด้วย
3 1พอแล้วนะ จะไปละ ตรงไหม เขาไม่อยากให้จับเลยนะ
ก็มันขาดอีกตัวหนึ่งคู่ล่างครับ
ค่ะ
ตัวเลขนะครับ ตัวเลขพ่อปู่นาคราชไหโบราณนะครับ423นะครับ423เนาะ
แต่ว่าเห็นปากไห
423นะครับสำหรับ
เดี๋ยววันหลังก็ให้แม่เอียด
ตัวเลข
ไปสัมผัสไหนี่ก็ไม่ได้นะ
พ่อปู่นาคราชไหโบราณนะครับ
แค่นี้ก็ยายเอียดก็อันนี้แล้วแหละ
เคยเห็นตัวเลขในไหไหมฮะ
ยังไม่เคยดูเลย ไม่เคยดูในเลขในไหเลย
นะครับ
มันไม่มีโอกาสที่จะได้ดูแล้วมาถึงจุดนั้นก็ เขาก็ดีใจแล้วนี่ไม่เหมือน
ใช่วันนี้ก็ฝืนแบบบอกเลขแบงค์เลย5 4 5
4
5แล้วก็5 8 3 2 5
4 5
5
แบง
แม่บอก
ครับใส่ขันเนาะใส่ขันให้
ป้าเอียดกับพ่อแต่จริงจ้าปิดพลาดเลยกับคิดร้าย
5 4 5 8 3 2ในส่วนนี้นะครับ
423นะครับสำหรับ ปู่นาคราชนะครับไหโบราณนะครับ
มาได้ก็
5 4 5
423
ปู่นคราชนะ
จ้า
ขอบคุณยาย
จ้า
ดูแลข้าพเจ้า
จ้า
423
จ้าจริงๆนะคะ
จริงจริง
อยู่นะ
ให้อยู่
ค่ะ ให้อยู่เลยนะ
เร็วนะครับเร็วด้วยเร็วด้วย ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง
ไม่อยู่หลัง
ปู่จะกลับแล้วนะ
ยังรอก่อนนะ
รอก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งกลับ
คุยกับลูกหลานก่อน
คุยกับลูกหลานก่อน
423
423 423
สาม
เก่าบ้านนะ
อยู่เนาะปู่เนาะเลขนี้อยู่เนาะ
อยู่ ปู่สู้ สู้ต่อไป
เดี๋ยวก่อนนะปู่นะรอก่อนนะปู่เพิ่งไปนะครับ ปู่รอก่อนครับ
รอก่อนนะคะ
แม่จุดธูปก่อน
ยาย
ได้
ยาย
จ้า
ขอบใจ
จ้า
ดูแลข้าพเจ้าปู่นคราช423
ปู่กระลาดมา หลานเด้อเด้อเด้อ แห้งเด้อ